ไปแล้วอ่ะพี่ก้อยเรียกค่ะ
เออ ช่วงนี้มีประเด็นอะไรบ้างนะครับ เอาไม่ใช่ไม่ใช่
แป๊บนึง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 
ประเด็นไมค์ล้มทั้งแขน
หรือว่าพี่โปอยากมีประเด็นอะไรเดี๋ยวเราถามให้พี่โปลองถามมาเดี๋ยวเราแก้ตอบให้
ชิดจังเลยนะคะ
หนีไปเลยหนีเป็นกิฟต์อ่ะ
มันเด้งออกมา
เบลมาก
ใบเฟิร์นยังอยู่เหรออ้าวไม่ใช่ใบเฟิร์นตัวเล็กเข้าใบเฟิร์น
มา
เพื่อนเหนื่อย
นะคะ
เข้าใจเลย
5 4 3 2อ่ะพี่ไมค์พี่โปค่ะพูดถึงการร่วมงานศรีจันทร์ในวันนี้หน่อยค่ะ
ก็ผมมีความสุขมากที่ได้ร่วมงานกับศรีจันทร์อย่างที่บอกไปศรีจันทร์เป็นแบรนด์ที่ทุกคนคนไทยผมเชื่อว่าทุกคนรู้จักศรีจันทร์คือตั้งแต่เด็กๆผมได้ยินคำว่าศรีจันทร์แล้วพอ
อืม อืม
คุณลวิทย์พี่แท็บเนี่ยมา develop เมื่อประมาณ 6-7 ปีที่แล้วก็ยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าศรีจันทร์มีพัฒนาการต่อเนื่องไม่หยุด
อืม
แล้วการที่เราได้มาเป็นพรีเซนเตอร์เป็นอะไรที่ทำให้เรารู้สึกภูมิใจ
อืม
แล้วก็ เราเนี่ยจะได้ใช้ product ที่ดีและมีการพัฒนาต่อไปแล้วผมรู้สึกดีใจครับ
พี่โปบ้างครับในฐานะเป็นพรีเซนเตอร์ชายคู่แรกของศรีจันทร์ครับ
ก็อย่างที่พี่มายบอกว่าตอนนี้พวกเราได้เป็นพรีเซนเตอร์ชายคู่แรกแล้วมันเหมือนกับว่าเฮ้ย การดูแลตัวเองอ่ะมันไม่ได้อยู่แค่ผู้หญิงแล้วตอนนี้ผู้ชายหรือว่าไม่ว่าจะเพศอะไรก็สามารถดูแลตัวเอง ให้ดูดีได้ตลอดเวลาแล้วอีกอย่างคือถ้าพูดถึงแบรนด์เครื่องสำอางไทยอ่ะก็นึกถึงศรีจันทร์อย่างที่พี่มายบอกเชื่อว่าทุกคนรู้จัก แล้วทีเนี้ยพวกเราได้ทำงานหลายที่มากบนโลกซึ่งถ้าเกิดว่า เราในฐานะคนไทยอ่ะได้ไปทำให้แบรนด์ไทยเป็นที่รู้จักของทั้งโลกอ่ะมันก็เป็นอะไรที่ดีนะ
เห็นผู้บริหารบอกเราว่าจะมีโปรเจกต์พิเศษ
ครับ
ทราบหรือยังทราบแล้วถ่ายแล้วหรือยังไงครับ
ก็ต้องรอพี่เขาบอก <laughs> บางทีเรื่องพี่เขาอาจจะรู้แต่ผมก็ไม่บอกอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ย
แอบ spoil ได้ไหมฮะ อืมอ่ะ
แต่ว่าแฟนคลับน่าจะตื่นเต้นน่าจะอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้อยู่
ใช่ครับผมก็เริ่มตื่นเต้นตอนพี่จิ้มมาเลยทีแล้ว
กลัวโป๊เหรอครับกลัวโป๊
กลัวโป๊เหรอ
เกือบไปแล้วครับ
อ่ะฝากหน่อยครับแฟนๆติดตามหน่อยค่ะติดตาม
ฝากติดตามผลงาน ครอบครัวติดตาม
ก็ ฝากติดตามผลงานที่ใกล้ที่สุดก็คือของผมก่อนนะมี TSC และภาพยนตร์เรื่องแมนสวงครับก็สิงหาคมนี้เนี่ยได้ดูแน่นอนครับ
ของผมก็ THC เหมือนกันครับ ของ Be On Cloud แล้วก็แมนสวงครับ เพิ่งถ่ายจบไป รู้สึกว่าเป็น production ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตตั้งแต่เคยเจอมา แล้วก็ เชื่อว่าไม่ได้เห็นหนังไทยแบบนี้มานานมากแล้วแหละ อยากให้ทุกคนติดตามกันเพื่อเป็นเพราะเราจะไปขายในทุกที่ที่ไปได้บนโลก ก็อยากให้เป็นความภูมิใจของคนไทยด้วย
ในส่วนภาพยนตร์ของแมนสวงแอบ spoil ได้ไหมคะว่าจะเป็นแบบประมาณไหนอะไรยังไงไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับ
เออไม่ได้จริงเหรอ
เดี๋ยว
มี teaser ออกมา
ล่าสุดปล่อย
หัวขาด
teaser ออกมาแล้ว
อืม
ใช่
เป็นไงบ้างฮะพอ teaser ปล่อยออกมา
ก็เป็นหนังลุ้นระทึกที่คิดว่าถ้าทุกคนได้ดูต้องตื่นเต้นไปในทุกๆซีนแน่ๆเลย
อืม
ต้องใช้คำว่าสิ่งที่ทุกคนเห็นอาจจะไม่ใช่สิ่งที่มันเป็นดังนั้นเดี๋ยวรอ
อืม
แล้วดู enjoy ไปพร้อมกันเพราะ
ได้ อีกไม่นานนี้ teaser จะออกแล้ว
ใช่จริงๆแล้ว แทนก็คือนักแสดงทุกคนก็จะไม่ได้ดูก่อน
อืม
จะดูพร้อมๆกันวันที่ on วันแรกครับ
อืม ใน
อย่างตอนท้ายทุกคนเซอร์ไพรส์มากที่เขียนว่า only for Cannes อะไรอย่างเงี้ยเอออันเนี้ยมันเกิดอันมันนี้คืออะไรอธิบายนิด
ก็คือจริงๆเราไปขายเราไป present ที่คานอยู่ก็จะเป็น
อืมอืม
trailer เวอร์ชันสำหรับคาน
อ่า
ซึ่งตัว Official Trailer อีก แบบหนึ่งก็จะมาในประมาณเดือนหน้า
อืม
อืม
ก็เดี๋ยวรอติดตาม
ในบท
ซึ่งกับคานนี้
Feedback ที่คานเป็นยังไงบ้างคะ feedback เป็นยังไงบ้างเพราะว่า
ได้ยินมาว่าดีมาก
อืม
แล้วทุกคนก็ให้การสนใจที่ดีกว่าที่คิดมากๆเลยครับแล้วคิดว่าน่าจะเป็นความเป็นไทยที่มันย่อยง่ายและเข้าใจง่ายเชื่อว่าทั้งโลกน่าจะเข้าใจได้
ก่อนหน้านี้ก็เหมือนไปจีนมาแล้วด้วยเหมือนแบบไปขายในจีนอะไรอย่างงี้
ใช่ใช่ใช่ไป
feedback ก็ดีเหมือนกันนะ
ตอนนั้นไปจีนก็ feedback ก็ดีเหมือนกัน แล้วก็คือเหมือนทางทีม Be On Cloud เขาจับ เรียกว่า ร่วมมือกับกระทรวงวัฒนธรรม เพื่อที่จะพาภาพยนตร์ไทยพาความเป็นไทยเนี่ยไปให้ ทั่วโลกได้เยอะที่สุดอะไรเงี้ยครับ
ในบทบาทของแต่ละคนมันต่างจากที่ผ่านมายังไงบ้างครับพี่ใหม่พี่โบ
โอ้ต่างกันเยอะมาก
อืม
แต่ต่างยังไงเดี๋ยวรอติดตามดีกว่า เพราะว่าจริงคือจริงๆ character มีความคล้ายแค่บางอย่าง
อืม
เป็นเชื้อบางอย่างที่ทุกคนคุ้นเคยแต่สิ่งที่จะไป explore ไปเจอกันในเรื่องเนี่ยจะเป็นอีกแบบหนึ่งโดยสิ้นเชิงนะครับก็เป็นอะไรที่สนุกแน่นอนแล้วก็ได้เจอความสวยงามอย่างที่โปบอกไปทีมเรา อยากให้หนังเรื่องนี้มันเป็นแรงบันดาลใจสำหรับใครหลายๆคนสำหรับเยาวชนรุ่นใหม่ที่อยากจะทำอยากจะเล่นหนังอยากจะทำหนังเหมือนกันรวมไปถึงส่งความสวยงามที่เรามีไปให้เพื่อนๆพี่ๆทั่วโลกได้ดู
เออ ใช่ อืม
รู้สึกยังไงที่แฟนคลับเขาจะแบบว่ามีกระแสว่ามันเดาทางไม่ถูกเลยว่าหนังจะออกมาเป็นรูปแบบไหน
ก็แปลว่าแทนที่จะเดาตอนนี้ให้ตั้งตารอ
เออ เออ
หนังที่กำลังจะออกดีกว่า
เออ
เพราะเมื่อวานไปถ่ายโปสเตอร์มาก็รู้สึกว่าแบบเราไม่ได้เห็นหนังไทยแบบนี้มานานมากแล้ว ก็อยากให้ทุกคนได้ดูกันเพราะว่าน่าจะทำให้วงการหนังไทยคึกคักขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
คาดหวังว่าหนังเรื่องนี้จะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้กับแบบไทยได้เป็นอย่างดีไหม
มั่นใจอย่างมากมากๆครับ
อีกนิดนึงค่ะว่าได้ของขวัญจากแฟนๆในวันบอกรักเยอะมากเลยหลายคนสงสัยว่ามีที่เก็บกันเหรอคะหรือว่าต้องไปจ้างแบบเช่าโกดังกันเลยไหมหรือยังไงเลย
ก็ ก็ดูว่า ใครเหมาะสมกับอะไรเพราะว่าคือโปเคยบอกกับแฟนๆไปแล้วว่า ของที่ได้มาหรือสิ่งที่ได้มาเนี่ยบางทีมันเยอะเกินไปเราเลยคิดว่าเราอยากจะแบ่งให้กับคนอื่นๆที่เขาต้องการอะ ไปด้วยนะอะไรเงี้ยซึ่งพวกเขาก็ happy นะที่แบบว่าเรียกว่าแบบแชร์เพราะว่าแบบคนที่ได้ไปเขา happy อย่างคนที่เขาไม่เคยได้เขาก็แบบ รู้สึกดีอะแล้วพอเราเห็นแววตานั้นอะเราก็เก็บความทรงจำดีๆมาแล้วก็เอามาส่งให้กับแฟนๆทุกครั้งที่เจอแฟนๆเนี่ยหรือว่าแบบโพสต์ทางโซเชียลอะไรเงี้ย
ส่วนใหญ่โปจะเป็นสายบุญเนาะ
<laughs> ก็ ทำได้เท่าที่ทำครับ พยายาม
แล้วพี่มายล่ะคะไปเก็บ
พี่ไมค์บ้างล่ะครับ
อ๋ออันนี้สายบุญอันนี้สายบาป
ยังไง
พี่ไมค์เก็บเป็นไงบ้างครับของขวัญจากแฟนคลับ
จริงๆก็มี operate ตามเหมาะสมเพราะแต่ละครั้ง จำนวนตัวของขวัญเนี่ยอาจจะมาไม่เท่ากันแต่ว่าทุกครั้งเนี่ยเราจะได้รับถึงความรู้สึกดีๆการ์ดหรืออะไรเงี้ยมาตลอดรอบนี้ก็มี
อืม
operate ด้วยเป็นที่เก็บแหละครับโดยเฉพาะก่อนจะคัดแยกเพราะว่าช่วงที่ได้รับมาเนี่ยเป็นช่วงที่ถ่าย แมนสวงอยู่พอดีผมก็ยังไม่ได้แบบเห็นทุกชิ้นอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ต้องขอบคุณมากผ่านตรงนี้อีกทีหนึ่งสำหรับความรู้สึกดีๆ
ใช่
สิ่งของการ์ดแล้วก็กำลังใจทุกครั้งทุกงานไม่ใช่แค่มายหรืออโป
ใช่ ใช่
แต่กับทาง Be On Cloud
น้องๆทุกคนใน Be On Cloud เพราะว่าคือพวกเราไม่ได้มีงานบ่อยช่วงหลังพวกเราก็มุ่งถ่ายหนัง
ใช่ครับ อืม ใช่ครับ
แล้วพอเห็นของขวัญน่ะที่มันเป็นรูปธรรมอ่ะคือเราเห็นความรักที่เขาส่งมาให้ในโซเชียลแหละ พอเห็นของขวัญก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขายังคอยให้กำลังใจเราในทุกๆทางอยู่อ่ะก็ขอบคุณมากๆ ทุกคนทั่วโลกเลย
Thank you เชียร์
เจ๊เฉีย thank you
เรียกตัว
我爱你
ตรงนี้แหละข้างหน้านี่แหละครับ ตรงไหน ไปเลย เดี๋ยวขอไหลไปก่อน จะได้ไหม
อ่ะกล้องนี้ก่อนนะคะ อ่ะรีบนะคะมีความสุขค่ะมีความสุขมีความสุขหน้าฉ่ำมากเธอ
กล้องนี้นะคะหนึ่งสองสามเลิศค่ะ
อ่ะเดี๋ยวหันฝั่งนี้นะครับพี่อ่ะ เดี๋ยว จากนั้นกลางก่อนกลางก่อนค่ะพี่ไมค์พี่โปขา
กลางก่อน ก็
มองกล้องไหนอยู่อ่ะ
เอากล้องเหลืองกล้องเหลืองก่อน
<laughs>
อ่ะไมค์โปต่อกล้องนี้ลูก1 2 3 1 2 3โอเคค่ะขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
กล้องนี้นะคะ1 2 3 1 2 3โอเคค่ะน่ารัก นะหนึ่งสองสามพี่โป้กล้องนี้ด้วย ขอบคุณค่ะ
วันหลังมันพงปักเลยนะ
ครับ
อ่ะ แม่โปโอเคครับเดี๋ยวน้องต้องไปขึ้นเวทีต่อ ไปเลยจ้า
กล้องใหญ่กล้องใหญ่
ไปเลยจ้า อ่ะ โอเคครับ พอดีว่าน้องต้องไปขึ้นเวทีแล้วนะ
โป้เหนียวเหนียวหน่อย
เดินไปเลยครับเดินไปเลยครับ
เดี๋ยวกลับขึ้นเวทีก่อน